งานบ่ได้เดียวเนี่ย มีสัญญาการมีสัญญานอกจากบ่ได้ครับสัญญาบ่ได้ทำงานบ่ได้บ่
นานแล้วฮะที่ปีได้
แต่ก่อนเขามีก็ไม่ครับแต่ก่อนมันมีก็ไม่
ทอมเหรออ๋อสาวทอม เบียร์
ไม่กินได้ไหม
ถ้าโบถ้าโบ
ถ้าไปโรงพยาบาลมันจะเสียเวลานักหนา
ไปชนะสูตรตัวนี้ ถ้าติดใจถ้าโบติดใจ
ถ้าโบติดใจ
บ้านเลยแล้ว
นี่สแลบเองนะ
กะอันนั้นเนาะแล้วก็
ก็ต้อง
หมอเพิ่นจะเซ็นก่อน แล้วหมอก็เซ็น
ที่นี่วัน
ผมบอกให้เอาบัตร ตำบลนันทราม
ตำบลแม่ยง
ไม่ยงบ้านนันทรามบ้านนันทราม
อยู่บ้านมันจะบ้านผาบัวร้อยหมู่สี่ตำบลแม่ยง ฮัลโหล
ดินจำเบอร์ได้ไหนดิน
ดิน ดิน
ดินจำเบอร์แม่
นี่น้องเพิ่น
บอกชื่อจะบอกอย่างนั้นครับบอกชื่อบอกที่อยู่กัน
จำเลยครับ
โอ้ชื่อเขาชื่ออะไรคะ
ใหญ่ครับ
เจแต่
ธิดาข้ามแปดครับ
เทพธิดาข้ามแปด
เทพธิดา
เทพเทพ
เทพหรือยัง
เศษ
เชษ
เชษธิดา
เทพธิดา
เชษธิดา เชษธิดาข้ามแปด
เชษธิดา
ดูเพ่กะ เพ่กะที่เขาเพ่กะ
ดิน
ต้องรอหมอเลย
ดิน
มาเลย
ดิน
มาเลยมา ถ้าถ้าเข้าไปได้เออไล่ส่งเคลื่อนที่
หาแม่ตัว
อายุตอนนี้นะครับ
อายุของเขา
สาว
ได้มาเลยมาย่ำเลย
ตะกี้นี้มันว่าสาวเอส
สาวตอนเคยเรื่องอย่างครับ
ครับที่ว่าสาวเอสอย่างเนี้ยตะกี้
ที่
เดือน
ปีสามห้าสามหกสาม
วันที่สองห้าสิงหา
มันเปลี่ยนมันไงครับมันอันนี้
ห่อใหญ่กัน
บ้านแม่จำบ้านเลขที่ได้ปะ
มันมันก็มือได้กัน
อ๋อ หมวยตัวน่ะ
เออหมู่สี่ซอยห้า
ลูกพี่หมู่ว่า
เปลี่ยนของพอเกี้ยวแม่
ยิงไปใจ
ยิง
มียิง
เปลี่ยนนอก
เดี๋ยวรอหมอแป๊บนึงเนาะ
วันวันวัน
แม่ติดใจห้องครับ
เอาบัตรประชาชนมันไว้ไหนเดี๋ยวเราถามกัน เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่
แม่นละ แม่นอะไรเนี่ย ชื่อโทรศัพท์อันนี้นี่เกิบนี่ถอนนะ นี่เกือบมานี่ เกิบไปใส่รถผมถอน
นิ่มขอนเหรอ
เออมันมุ้งหัวตอนที่มันออกมันไม่ป้ามุ้งมันออกมาตอนไหนเนี่ย
แกแกกินเบียร์ล่ะ
เจ้ากินเบียร์ตัวเอง
กินนักก็ได้วะ
โอ้ให้อย่าหลายห้องอะ กินอยู่เพื่อนเนียนลุงฮะแน่
มันออกไปไหนมา
เออว่าอีน้องวันนี้ไปไหนเด้ออยู่นั่นไปบ้านอย่าเดินเจ้าน้องอย่ากลับบ้านแล้วแม่อย่าน้องงูมันออกมาตอนไหนนี่ ง่ายมงฮะละ
นี่กับหัวได้เดินเข้ามาหอหอซบซ้ำ
เออเออแต่เป็นง่ายแหละโอ้มันออกมาตะคืนมาละนี่อันเขาของหนูเนาะหลานไปบ้านตะคืนมาละ
แม่ปนเจืออย่างก็แม่ วัน อ่าทองวันข้ามแปดอายุแต่แรกทองวันน่ะ
สามสิบปลายสี่สิบแม่
นี่น้องนี่
ฮะ
อายุถึง
อีน้องนี่นุ่งอีกอะ
สองเอ็ดอยู่
สองเอส
สี่สาม
คัดเลือกเนาะอย่าคัดเลือกเลยนะ
เขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว
จะบ้านเลขที่นะ
เขาเบิ้งให้ย่ามเจ้าครับเขาเบิ้งให้ย่ามเจ้า
ย้ายเข้าบ่ได้เลยนะครับ ต้องรอร้อยเวนะอย่างมาก่อน
นั่งใต้รถเลย
ประมาณสามทุ่ม มาเติมตังค์ สามทุ่ม ประมาณนั้นก็ประมาณสามทุ่มได้สี่ทุ่ม มาเติมตังค์สามทุ่ม
อันนี้นี่เป็นไผ่นี่ให้นะ
ยาย
ยายเป็นไรเป็นยาย
ไปเอาไปบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เอาไปบ้านเนาะยาย
เดี๋ยวขอส้มไปบ้านไปไป
เดี๋ยวเขาเอาไปบ้านละ ไปลากลากปลา
ไปบ้านเอาแม่หอมไปบ้านก่อน เอาไปบ้านแล้วมา
ไปเอาไปบ้าน
ไหนรถรถเจ้าไหน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แม่หอมไปบ้านแล้ว
อืม รัดกล้องล่ะ